สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อสวัสดีตอนเช้าๆอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนที่วันนี้เราจะย้ายที่พักย้ายรีสอร์ทเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเอาหนังสติ๊กมายิงแม่งอันนี้ให้ข่อยแน่ บอกว่าวิไลวิไลวิไลปลุกฉันในเด้อว่าสั่นฉันสิตื่นแต่เช้าว่าสั่นพี่น้องค่ะเจ้าก็ตื่นแต่เช้าจังใดบอกว่าเฮาอุตส่าห์บอกฟ้าวตื่นฟ้าวตื่นว่าสั่นเธอบอกว่าเธออยากไปอันเล่นโดรนเนาะค่ะเล่นโดรนเนาะค่ะเพื่อที่จะอันอาทิตย์ขึ้นส่องฟ้าว่าสั่นว่านั่นล่ะพี่น้องคะแม่งอันนั้นล่ะค่ะเช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องวันนี้เราจะย้ายที่พักย้ายอ่ารีสอร์ทเนาะค่ะพี่น้องคะจะไปที่อาคาเดียพูนหลักพวกค่ะไปทางฝั่งพุ่นล่ะค่ะพี่น้องคะแต่หังว่าเช้านี้พ่อใหญ่เราอยากเบิ่งอันอีตะเวนขึ้นเนาะค่ะวิไลก็เลยปกติถ้าวิไลอยากเห็นอยากเบิ่งวิไลก็มาผู้เดียวเลยค่ะบัดนี้พ่อใหญ่บ่ได้ค่ะต้องดึงวิไลมานำค่ะพี่น้องค่ะปลุกเฮามานำเฮาบ่แม่นปลุกเฮามาดอกค่ะบ่แม่นปลุกวิไลวิไลล่ะปลุกเพิ่นเองล่ะค่ะปลุกเฮามาเป็นอันอันมานั่งเบิ่งนำวิไลก็เลยอดบ่ได้ก็เลยได้ถ่ายมาให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งนำเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะวิไลวิไลปลุกฉันแน่ว่าซั่นว่าให้ฉันตื่นแต่เช้าว่าซั่นว่ามาฮอดกะอีตะเวนขึ้นแล้วปกติมื้อนี้เขาเขียนบอกว่าอีตะเวนสิขึ้นหกโมงสามนาทีนะคะพอใหญ่ออกมาหกโมงสิบสามนาทีอีตะเวนโผล่ออกจากกันขอบน้ำทะเลแล้วโอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องคะก็บอกแล้วว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เล่นนั่นอยู่หั่นพ่อใหญ่ปลุกวิไลมาตอนเช้าๆเนาะค่ะปกติวิไลออกมาวิไลก็สิมาผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ไปปลุกบ่ไปญาติเราบัดนี้เรามาเราก็ปลุกวิไลตื่นขึ้นมาคือเก่าค่ะนั่นล่ะค่ะมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมานี่วิไลสิเว้าให้ฟังมันมาเอามากวนแล้วมากวนแล้วเอาโดมเอาโดมมากวนแล้วนั่นนั่นนั่น ฮัลโหลไฮมัน คือว่าเจ้าก็เอามากวนข่อยอยู่นี่ล่ะผู้ใหญ่ เอาไปนั่นแหละค่ะสวัสดีตอนเช้าๆมือหนึ่งวันนี้อีกวันหนึ่งที่บ้านกรูดเนาะค่ะพี่น้องขาบ้านกรูดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มื้อนี้วิไลกับพ่อใหญ่กับสีผ้ากันย้ายห้องเนาะค่ะย้ายจากหม่องนี้ไปที่อ่าถัดไปนี่ล่ะค่ะแค่ประมาณอ่าระยะทางกับตอนคือเดินไปกินข้าวนะคะเดินไปกินข้าวตอนเช้าเนาะเดินย่ำโอ้บ่แม่น <laughs> มาตอนเช้าก็เลยเว้าตอนเช้านะคะพี่น้องค่ะกะจากที่พักตรงนี้ก็ย่างไปพุ่นก็บ่ไกลดอกค่ะถามว่าไกลบ่ก็บ่ไกลดอกพักแต่ว่าโซนทางที่สิบ่เป็นโซนชุมชนหลายสิเป็นว่าอ่ารีสอร์ทห่างๆห่างๆห่างๆแต่ว่าโซนทางพุ่นสิเป็นอ่าเป็นอ่าโซนแบบว่าชุมชนเนาะค่ะชุมชนคนสิหลายกว่าทางที่บาดนี้ถ้าถามว่าพ่อใหญ่เลามักบ่เลามักหม้องนี้หลายกว่าล่ะค่ะแต่ว่าห้องพักอ่า หม้องที่เฮาพักนั่นเขาบอกว่าให้ย้ายห้องพ่อใหญ่เลาบ่ย้ายเนาะค่ะพ่อใหญ่เลาก็เลยย้ายไปพักหม้องอื่นถ้าว่าถ้าว่าอ่าจั่งใดก็จั่งกลับมาอีกเนาะค่ะสวัสสิฮอดวันที่สิบอ่าเก้าที่บินไปเยอรมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสสิฮอดพุ่นแต่หั้นว่าอ่าอาจจะอยู่นี่อาจจะอยู่นี่ก็สิ จนฮอดมื้อบินหรือว่าอาจจะไปหาแวะไปเที่ยวหม้องใดหม้องหนึ่งเนาะค่ะนอกจากหม้องนี้เนาะค่ะเนาะวิไลก็ว่าเธอบ่เบื่อติเธออยู่หม้องนี้ช่วงตั้งแต่หลังสงกรานต์นี่มาพี่ตลอดแล้วก็บ่ได้ไปเที่ยวไสเนาะค่ะบ่ได้ไปตะล่อนตะล่อนไสก็เลาะๆๆอยู่แต่อัน บ้านกูดนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้มีอ่าวิไลสิมาเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เรื่องนี้ก็ขออนุญาตขออนุญาตอ่า ยายบนเนาะขออนุญาตยายบนจักหน่อยเนาะค่ะที่จริงวิไลกับยายบนก็เป็นคนที่แบบคุยกันทางอ่า Messenger คุยกันหลังไมค์เนาะค่ะว่าการที่เราอ่ามาทำ YouTube ด้วยกันหรือว่าการที่เราอยู่ในโลกโซเชียลด้วยกันนี่เราก็ได้มาเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันแล้วบาดนี้วิไลก็มีเพื่อนหลายคนมีพี่ๆมีเพื่อนๆหลายคนที่ได้จากโลกโซเชียลเนาะค่ะเนาะ อ่าที่ได้จากแบบว่าอ่าเฮามาเฮ็ดอ่าช่องนำกันเฮารู้จักกันสมัยแต่กี้พากันไลฟ์สดพากันอ่า จั่งใดล่ะพี่น้องพากันไลฟ์สดพากันอ่าเฮ็ดเวทีน้อยขึ้นเวทีกันไลฟ์กันเที่ยสี่คนห้าคนไลฟ์สดกันเที่ยห้าคนหกคนแล้วก็พร้อมกันในในในช่องทุกช่องทุกช่องแล้วก็ไลฟ์สดขึ้นนำกันขึ้นพร้อมกันจั่งซี้แหมค่ะมันก็ม่วนไปอีกแบบก็เลยกลายมาเป็นอ่ากัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็เลยกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนาะช่วงนั้นวิไลก็ไปเฮ็ดอ่าวีซ่าวิไลก็ไปเฮ็ดวีซ่าเพื่อที่จะทำวีซ่าปีเนาะค่ะเพื่อที่จะทำวีซ่าปีเพื่อที่จะไปเรียนภาษาเยอรมันต่อนะคะพี่น้องคะแล้วยายบนก็ทำวีซ่าหกเดือน เพื่อจะไปที่ประเทศสวีเดนเนาะบาดนี้ของวิไลคืออ่าในเวลาสามเดือนเนาะค่ะพ่อใหญ่เหลียวเห็นโดมบ่พอในเวลาสามเดือนในการทำการหรือว่าระยะการทำอ่างานของสถานทูตของวิไลได้รับผลก่อนได้รับผลก่อนว่าหนึ่งอ่าได้รับผลว่าไม่ผ่านวีซ่าปีแล้วก็วิไลก็ไปขอใหม่ในวีซ่าของอ่าเชงเก้นมัน multiple multiple นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็ขออีกว่าว่าขอระยะยาวแล้วก็เดินทางได้ตลอดจังซี่เนาะค่ะแต่วิไลก็ผ่านในวีซ่าเชงเก้นมาวิไลก็อ่าสิได้เดินทางวันที่สิบเก้าส่วนว่าของยายบนเนาะค่ะเนาะอันนี้ขออนุญาตเด้อจ้าขออนุญาตเจ้าเด้อ <laughs> ส่วนของยายบนนี่เนาะพี่น้องขาในประเทศสวีเดนเท่าที่วิไลถามน้องกุจีหรือว่าอ่ากุจีสวีเดนเนาะค่ะพี่น้องขาน้องเขาก็เฮ็ดช่องคือกันที่เดี๋ยวก็มาเป็นเพื่อนกันมาเป็นพี่เป็นน้องกันวิไลกับเขาก็เจอกันแบบโดยบังเอิญแต่ว่าพูดจักกันแต่ในโซเชียลได้คุยได้เว้ากันในโซเชียลแต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าค่าตากันได้มาเห็นหน้าค่าตากันโดยบังเอิญตอนที่วิไลกับพ่อใหญ่เที่ยวอยู่หัวหินเนาะได้เห็นหน้าค่าตากันตอนที่วิไลเที่ยวอยู่หัวหินเนาะบ้านนี้ก็วิไลก็คุยเรื่องนี้สอบถามน้องกุจีสอบถามว่าเป็นจังซี่จังซี่น้องกุจีก็ว่าพี่หนูก็บ่ได้แต่งหนูก็อยู่แต่ว่าสมัยก่อนที่หนูไปเพราะว่าน้องกุจีก็ไปอยู่หลายปีแล้วเนาะไปอยู่สวีเดนก็หลายปีแล้วหนูก็ไปในแบบนี้เหมือนกันทำวีซ่าหกเดือนไปแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นไปต่อวีที่นู่นแล้วก็อยู่จนถึงทุกวันนี้โดยที่ไม่ได้แต่งเพราะว่ากฎหมายแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องคะเยอรมันก็คือว่าเยอรมันถ้าคุณไม่แต่งหรือคุณไม่ทำวีซ่าติดตามสามีก็คือ อ่าคุณก็จะต้อง สามารถที่อ่าสอบ เบ หนึ่ง ได้สอบ เบ หนึ่ง ได้แล้วก็คุณก็ต้องมีงานมีการทำคุณจะอยู่ที่นู่นได้โดยที่ไม่แต่งงานก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะในในในอ่าตามข้อบทกฎหมายของเยอรมันเท่าที่วิไลทราบเนาะเท่าที่วิไลพยายามเฮ็ด คือว่าวิไลพยายามเฮ็ดก็คือตั้งใจเรียนสอบ เบ หนึ่ง ให้ได้พ่อใหญ่ก็พยายามที่จะแบบว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่อ่าจะให้วิไลได้อยู่ที่เยอรมันนำเพิ่นโดยที่เรายังไม่แต่งงานกันสาเหตุที่บ่แต่งวิไลก็บอกไปแล้วเพราะว่าเราไม่แต่งพ่อใหญ่บ่แต่งเนาะค่ะเนาะวิไลก็แล้วก็แล้วแต่แกเนาะค่ะว่าแกก็มีอ่าเหตุผลส่วนตัวเหตุผลอ่าบางประการไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสมบัติพัสถานหรอกค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้เกี่ยวกับสมบัติพัสถานหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่เกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับว่าด้วยเรื่องคือว่าก็คือบอกหรอกค่ะว่าเมียเพิ่นบ่สบายเมียเพิ่นบ่ต้องการนั่นเมียเพิ่นต้องการอยากให้ผัวเพิ่นได้เงินพอมาจังซี่ไหมค่ะพี่น้องค่ะถ้ามาแต่งกับวิไลวิไลมีหยังวิไลมีแต่โตมีแต่โตก็หอยค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้มีอะไรเพื่อที่จะให้พ่อใหญ่อยู่สุขสบายได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าพ่อใหญ่อ่านั่นกับเมียนั่นก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นหนึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวของพ่อใหญ่เนาะแล้วก็อนาคตเราจะเป็นอย่างไรเราไม่รู้เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลเว้าอยู่บ่บ่มื้อนึงที่ย่างไปสะดุดทรายตายวิไลก็ยังบ่ฮู้เนาะค่ะชีวิตไม่มีอะไรที่แน่นอนเนาะค่ะมานี่กรณีของยายบนก็คือว่ายายบน เขาขอไปแบบนั้นเนาะค่ะเนาะถึงเขาไม่แต่งเขาก็สามารถไปอยู่ประเทศสวีเดนได้แต่ด้วยก็ต้องผ่านกระบวนการการขอวีซ่าระยะยาวแบบนี้ก่อนเนาะค่ะแต่ละประเทศแต่ละอ่า กฎหมายมันก็ไม่เหมือนกันประเทศสวิตก็อย่างหนึ่งประเทศเยอรมันก็อย่างหนึ่งสวีเดนก็อย่างหนึ่งเดนมาร์กก็อย่างหนึ่งนอร์เวย์ก็อย่างหนึ่งทั่วโลกเนาะค่ะอาจจะคล้ายๆกันแต่การทำงานมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะพี่น้องค่ะพอถึงธันวานั่นบางคนบ่ฮู้แล้วกรณีหนึ่งเนาะ วิไลก็เลย เขาไปคุยเขาไปเว้ากับยายบนแล้วบัดนี้ก็ก็คุยกับเว้าให้ฟังแล้วอ่าสำหรับที่อ่าคนคนคนที่ว่าเนาะยายบนเราก็คุยให้ฟังพี่น้องคะว่าจังสันจังสี่บัดนี้เฮาก็รู้เรารู้อยู่แก่ใจไม่ใช่เราไม่รู้แต่การที่เรามาแต่การที่เฮามาเฮ็ดช่องเฮ็ดหยัง เฮาบอกออกไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่คนบอกว่าบอกบ่หมดแต่ว่าเราพูดในสิ่งที่เราสามารถจะพูดได้แต่สิ่งที่เราไม่สามารถจะพูดได้มันก็ต้องกลายเป็นเรื่องส่วนตัวเสียบ้างแม่นอยู่ค่ะอยู่ในโลกโซเชียลเราเป็นคนสาธารณะแต่บางครั้งก็ปล่อยให้เจ้าของช่องเขา <laughs> แต่บางครั้งก็ปล่อยให้เจ้าของช่องเขามีอะไรที่เป็นส่วนตัวมั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวิไลบ่มีเรื่องหยังส่วนตัวดอกค่ะวิไลก็บอกเบิดบอกเว้าบอนเบิดเบิดเปลือกล่ะค่ะพี่น้องค่ะสมัยตะกี้เป็นจังไดซุมื้อเป็นจังไดวิไลก็เป็นคือเก่าเป็นคือเห็นนี่แหละค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่พูดบอกว่า เอ่อ ถ้าฝรั่งเขาไม่แต่งเขาก็หวงเรื่องสมบัติแล้วอีกอย่างหนึ่ง อ่า คนที่ไม่แต่งกับฝรั่งหรือว่าคนที่ไม่ได้แต่งงานหรือว่าคนที่ว่าฝรั่งเขาไม่แต่ง เที่ยวเป็นเป็นเป็นผู้หญิงไทยที่เที่ยวไปเที่ยวมาหาฝรั่งบินไปบินมาหาฝรั่งอ่า ภาษาไทยเขาเรียกเขาเรียกว่าเมียเช่าว่าสันว่าพี่น้องคะภาษาไทยเขาเรียกว่าเมียเช่าแต่คนที่ได้แต่งนะเขาเรียกเมียตามกฎหมายวิไลก็เลยอยากถามจักนิดอยากถามจักหน่อยพี่น้องคะหนึ่งมันไม่ใช่เฉพาะวิไลกับยายบุญเนาะอันนี้อันนี้บ่ได้มาให้ดราม่าเด้อันนี้บ่ให้ดราม่าเด้อทัวร์อย่ามาลงข่อยเด้อข่อยบ่มาขี่รถทัวร์พักหลังนี่ข่อยมาขี่แต่เครื่องบิน <laughs> อันคือความหมายที่ว่า ผู้หญิงที่ไม่ได้แต่งบินเที่ยวไปเที่ยวมากรณีอย่างวิไลกับยายบนนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าเมียเซาว่าซั่นว่าแต่ว่าผู้หญิงที่อยู่เมืองนอกที่เขาแต่งหรือว่าวิไลถึงถามบอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานไปแล้วที่อยู่เมืองนอกแล้วไม่ยอมกลับเมืองไทยแล้วอยู่เมืองนอกแล้วอยู่กับผู้ชาย ต่างประเทศที่เมืองนอกโดยที่ไม่ได้แต่งเขาเอิ้นเมียหยังสันค่ะพี่น้องคะอันจังจังกรณีวิไลกับยายบนนั่นคือเมียเช่าเขายกตำแหน่งให้เป็นเมียเช่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วกรณีผู้หญิงไทยอยู่ต่างประเทศเขาเอิ้นเมียแชร์หรือเปล่าคะ <laughs> บ่เข้าใจคือกันเนาะค่ะเนาะจังใดจังมาตีตาจะมาตีตั้งให้จังสันอ่าถึงว่ามันมีหลายคู่มีร้อยหมื่นพันแปดอ่าคู่พันเป็นเป็นเป็น เป็นล้านก็ว่าได้เนาะค่ะที่คนเขาที่อยู่ด้วยกันโดยไม่แต่งนั่นก็คืออ่ามันมีอ่า อหย่างล่ะเขา มันมันเป็นความพอใจของทั้งสองฝ่ายเนาะมันเป็นความพอใจบางนึงมันก็เป็นความพอใจของฝ่ายชายบางนึงในกรณีของฝ่ายชายเขาก็อ่ามีมีมีเรื่องที่จะแต่งไม่ได้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างก็คือว่าล่ะค่ะเขาสมบัติพัสถานเขาหาของเขามาทั้งชีวิตถึงเขาจะเลิกกับเมียแล้วแยกกับเมียแยกจากครอบครัวเขามาแล้ว แต่สมบัติพัสถานของเขาเขาหามาก่อนก่อนที่จะมามีเรา ไม่ใช่ว่าพอเราไปอยู่แล้วเราจะไปหวังว่าเออเขาตายไปจะได้สมบัติเขาตายไปจะได้นู่นได้นี่ มันไม่ใช่เนาะค่ะพี่น้องคะเราต้องคิดแต่ว่าของเขามีของเขาหามาก่อน เราอยู่กับเขาช่วงที่เขาอยู่เขาให้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น ไม่ใช่แบบว่าพอมีผัวฝรั่งมีแฟนฝรั่ง อยากจะให้เขาตบเขาแต่งอย่างเดียวหวังว่าหวังอย่างเดียวว่าเขาตายอยากจะได้สมบัติจากเขามันบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องคะมันบ่ใช่มันบ่ใช่พี่น้องเป็นบ่ <laughs> เว้าโดนแดดกันซ่องตาเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะจึงได้ถามว่าที่ว่าเมีย อ่า ผู้หญิงไทยที่ได้แฟนฝรั่งไม่ได้แต่งแล้วบินเที่ยวไปเที่ยวมา อย่ามายกคำว่าเมียเช่าให้เลยเนาะพี่น้องค่ะ มันหมดสมัยเมียเช่าแล้วทุกมื้อนี่ฝรั่งมันบ่แม่นสมัยสงครามโลกฝรั่งมาลงอุดรขอนแก่นสมัยตะกี้โดนโดนสมัยอีพ่ออีแม่สมัยตะกี้นั่นแม่นอยู่ค่ะ สมัยตะกี้แม่นอีหลีมาซั่นซุมื้อมันก็บ่แตกต่างดอกค่ะ แต่ว่าการคนที่เขาทำงานตรงนั้นเขาเข้าไปแล้วก็จ่ายจ่ายเงินนั่นก็ใช่ นั่นก็คือจบไปเนาะค่ะสำหรับการตำแหน่งตรงนั้น แต่คนที่เขาอยู่กันเป็นสิบยี่สิบสามสิบปี มันจะเอิ้นเมียเซายุติค่ะพี่น้องค่ะ แต่สำหรับกรณีวิไลค่ะ เขามาปีที่เก้าแล้วเนาะยายบนก็สองสามปีแล้วเนาะกับอันแฟนเพิ่นมันเป็นเซาติค่ะ มันไม่ใช่เมียเช่าหรอกค่ะ ถึงไม่แต่งถึงไม่แต่งเขาก็ขึ้นชื่อว่าเมียเหมือนกันค่ะ แต่แค่มันไม่มีทะเบียนสมรสการันตีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วคนที่อยู่ต่างประเทศล่ะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศไปโดยที่ยังไม่ได้แต่งแต่เขาสามารถอยู่กันได้ นั่นเป็นเมียอะไรคะเขาเอิ้นเมียแชร์หรือเปล่าคะแชร์ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าอยู่ค่ากิน แต่เมียเช่านั้นไม่ได้แชร์ค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินนะคะ มีแต่ได้อย่างเดียว <laughs> นั่นแหละค่ะอย่ามาดูถูกกันเถอะเนาะเพราะว่าเราก็หญิงไทยด้วยกัน ทุกคนต่างดิ้นรนหรือว่าทุกคนที่ไปหาแฟนฝรั่งไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะไม่หวังอนาคตข้างหน้าอยู่สุขสบาย ทุกคนที่มีแฟนฝรั่งก็หวังจะกระเตื้องความเป็นอยู่ของตัวเอง ทุกคนที่ไปหาแฟนฝรั่งก็หวังว่าอยากจะมีความสุข อยากจะมีอนาคตที่ดีอยากจะมีเงินมีทอง บางคนก็แต่งงานไปอยู่อยากจะทำงานทำการหาเงินหาทองส่งมาทางครอบครัวเนาะค่ะ บางคนก็ยังโตวิไลนี่กับลูกก็ใหญ่แล้วบ่มีภาระอีหยังกะชีวิตบั้นปลายก็อยากอยู่แบบนี้อยากมีความสุขคือว่าเอาง่ายๆหาผัวฝรั่งก็อยากสุขสบายกันสุขคนล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าจะสุขสบายกันแบบไหน มันคนละแบบคนละอย่างเนาะพี่น้องจ้าคนละเส้นทางชีวิตเนาะค่ะเส้นทางเดินแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ซื่อก็ยังบ่คือกันอีอ่ารูปร่างก็บ่คือกันหน้าตาก็ยังบ่คือกันมันจะให้เหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้เนาะวาสนาไผวาสนามันเนาะค่ะเนาะดวงไผดวงมันดวงที่เขาได้แต่งก็ดีไปดวงเขาที่บ่ได้แต่งกันนั่นมันก็เป็นอันเทวดาเพิ่นอาจจะขีดมาแต่วิไลนี่เฒ่าจนห้าสิบสามยังบ่เคยได้แต่งงานเลยพี่น้องค่ะถ้าวิไลได้แต่งกับพ่อใหญ่วิไลก็สิตะโกนว่าเฮ้ยกูมีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วก็สิวางซั่นแหละเนาะพี่น้องค่ะเอาละค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนเนอะค่ะที่เป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เรามากวนพ่อใหญ่เราเล่นโดมวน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 อยู่ทางทางนี่ค่ะพี่น้องค่ะพอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้าเนาะวิไลสิเว้ายาวไปแน่ถ้ามันไปกระทบกระทั่งผู้ใดก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมเด้อค่ะวิไลแค่มาอ่ะคุยมาถามมาเว้ามา หาความเห็นหรือว่าขอความเห็นสิบายาวากันเถาะจะจะแต่งหรือไม่ได้แต่ง
Right there on top of the moon,
จะบินไปบินมาหรือว่าจะอยู่แบบไหน
you could sit and do nothing.
เราก็เมียฝรั่งเหมือนเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องคะพอกันไหมเจอ
I wish we were bold to just fly away.
กันใหม่ค่ะ
I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.